บ่
When we go to Isan
อีหยัง
I want to learn the หมอแคน
กลับไปอีสานอยากไปเรียนหมอแคน
ไปโรงเรียนหมอแคน
ไปโรงเรียนหมอแคน
เอออาจารย์เป็นปอ
ให้อาจารย์เป็นพ่อ
เออ
ให้พ่อเป็นผู้สอน ก็ได้
อาจารย์หมอแคน
อาจารย์หมอแคนไปเลี้ยงสิไปไอสติ๊กอยากไปเรียนหมอแคนนะคะมุเจ้าค่ะ
อยากไปบ่โรงเรียนหมอแคนกับพ่อ
เปิดเบอร์หนึ่งดูนี่ มันคือแห้งแท้ ไอสติ๊กอยากไปเรียนหมอแคนมาสันโอ้โหกินหลายตัวแตกเด้อคุณสุกเกษมวามาสันสวัสดีค่ะพี่เอมมี่ สวัสดีค่ะ Someone said if you eat หลาย you will like ตดแตก
หืม
You will have gas.
With that thing?
เออ
Okay, เอาไหม
ตดแตกมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละเนาะ
I want to เตะให้เมียเด้อ
ฮะ
ตัวเตะให้เมียเด้อ
อีหยังก็
เตะให้เมียเด้อ
ตดแต
ตัวเตะ
กบ่แม่นตดแตดโอ้ยเนาะบอกให้ถึกดู ตดแตก
ตัวเตะ
เอ
ให้เมียกู
อ You know what is mean? มึงรู้ว่าแปลว่าหยัง
You just say ตด
ตด ตดหยัง
Of the gas.
เออ แล้วควาจังไหนไอ้สติ๊กเป็นอย่างมือคือคอยแข็ง
No, มึงเลยจับกู Why?
So why you have คอย แข็ง
No, it's working.
บ่แข็งยังไงคือเกอเดอเออบ่แข็งอีหลีเอามันคือแข็ง Is look like แข็ง แสดงว่าไงอ่ะสวัสดีค่ะ อยากหยัง
This is my โทรศัพท์เด้
แม่คือเป็นตาแซบแท้แซบอีหลีค่ะ สุรัตนาแมนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่รันสวัสดีค่ะบอกกินสติ๊กบอกกิน กูบอกว่ากูบอกกิน มึงอย่าสิให้กูกินเถอะกูบอกว่าบอกกินได้ไอเด้อ มึงมัดผมให้กูไม่ดู มึงไปล้างมือก่อนดู มัดผมก่อน
เป็นหยังมึงบ่กิน
หืม
เป็นหยังมึงบ่กิน
ก็กูบ่อยากกินเนาะ
ไม่ได้กินหยัง
บ่อยากกินบักมี่
อยากกินต้มไก่
บ่อยากกินบักมี่บักฮามึง บักมี่แม่ยายสีบ่มักบักมี่ กูบ่แม่นลูกแม่ยายสีแต่กูก็บ่มักบักมี่ โอ้กูมักอยู่กูกินอยู่ คือพี่โก้ว่านะ
หืม
กินบักมี่สีปักสีดาว่าซั่นอีหลีใดเนี่ยกูมัดผม
มา
เออ เจ็บเจ็บ
กดกู
บักมี่อหย่างนี่บักบี้หมดนั่นกินหมดบ้านสิเบิดบ่นั่นว่าซั่นพี่รัน ซื้อมาให้มื้อเจ้าอยากน้ำซื่อๆนี่แหละเอื้อยลดแล้ว4โลแม่อีหยังสิแตกบักมี่ลดไป4กิโลติฮะ
หืม
กินบักมี่แล้วก็ลดไป4กิโล <laughs>
อีหยัง4 กิโล
จากหีแม่มันดอกมันบานลดแล้ว4โลนะสติ๊กไอปวดท้องอยู่จากหูจากบอกกูปวดท้อง
เจ็บอยู่ไส
หื
เจ็บท้อง
เจ็บท้องนี่ปวด
เจ็บ
เจ็บท้อง
ดัก
ปวดท้อง
ขี้ออกแล้ว
ฮะ
ขี้ออกแล้ว
<laughs> เป็นหยัง
ขี้มึงเละออกแล้ว
เออ
ออกดากบ่
มึงจะให้ขี่ออกปากสันติบักฮามึง คันบ่ให้ขี่ออกคันบ่ให้ขี่ออกปากมึงสิให้ขี่ออกปากตีบักสติ๊กว่าเนี่ย ทั่วทีบทั่วแดนอีหลีเด้บักภาคนี่ก็ได้ อยากให้พี่บีทำคลิปแกล้งพี่สติ๊กเอาคลิปอีหยัง
คลิปต้มไก่
คลิปต้มไก่ ต้มมิกกี้เมาส์บ่ แกงมิกกี้เมาส์
แกงมิกกี้เมาส์
เอาบ่
กูบ่กิน no บ่กิน
มึงคือกิน
กูบ่กินกูบ่อยาก
มึงกินแล้ว มึงเคยกินแล้ว
กูบ่อยากอีก
บ่อยากอีกเป็นหยัง
บ่ กูบ่กินมิกกี้เมาส์เด้
<laughs> บ่กินมิกกี้เมาส์นะ
ก็กู
มึงสิให้กูกอดเฮ็ดหยัง หึ มึงสิให้กูกอดเฮ็ดหยัง
Just good because มึงฮักกู
มึง เอาไปเซ็ตมือมึงน่ะ
บ่
บอกว่ามึงหักกูมึงบ่ได้ถามความคิดเห็นของกูเลยว่ากูหักมึงหรอสติ๊กมึงอย่าจับหน้ากูมันเหนียว ว้าย
จุบกู จุบกู
ลูกจะจับกินหัวควายมึงเนี่ยเอาบ่เอาบ่
อ้าย บ่
เดี๋ยวปานะอีหยังเอาโลดปักห้านี่แหม แล้วมาจุบกูจุบกูจุบกูยังสิมึงเชียร์ให้กูจุบหาพ่อหาแม่มึงทำไม อีหยัง มึงหยิกกูเฮ็ดหยัง บักสติ๊กหยิกกูหยิกกูหาแม่มึงจิกกูจับ ควาย ขอบคุณหลายๆค่ะอยากให้พี่บีเปิดช่อง YouTube ทำ เวิร์กชีวิตตัวเองไลฟ์สไตล์ชีวิตโอ้นางบีเฮ็ดโดนแล้วคุณชฎาพรนางบีเฮ็ดโดนแล้วค่ะช่อง YouTube นางบีก็มี เด้ บักฮานี่น้ำมันย่อยใส่กูน้ำมีหยังย่อยใส่กูน้ำลายหรือน้ำซื่อๆห้ามเจ้านึงหันบักสติ๊กเฮ็ดน้ำลายหรือน้ำอะหรือน้ำมีหยังย่อยใส่
Alright. Is น้ำ from my pack ดิ
บักพาก
No, is น้ำ from the แก้วนี้ บ่แม่นน้ำลาย น้ำเปล่า
บักฮานี่แหม
กัดกู
กูสิทุบดอก ไม่เฮ็ดน้องเฮ็ดหนาใส่กูอีกเด้อมึงอ่ะ
You make me scared.
มึงย่านมึงย่านหยัง
กูย้าน กูย้านเมีย
อย่าฝากร้านนะคะ ตัวแทนขาอย่าฝากร้านเด้อ กูสิทุบหน้ามึงเด้บักสติ๊กกูสิเว้าอีหลี
มึงบ่กินบักมี่
มึงกินเอาโลดเนี่ยบัก มี่
No, I'm อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วแล้วสิแตกหลายปานนี้ จากว่าเฮ็ดน้ำหยังเฮียใส่ <laughs> น้ำปลอมโดยแก้วว่าซั่น เป็นตาสังหายเว้ย เบิ่งมันยักคิ้วยักตาใส่นังบี No one can see you จังซี่เด้
I do for you เด้
มึงเฮาบ่ต้องมาเฮ็ดใส่กูเพื่อให้เขาเบิ่งหุ่น สิทุบกันอีกแล้วเอาบ่ให้นางบีทุบได้จังไดเบิ่งหัวโค้ยมันเฮ็ดแน่นี่
Hey, enough with my หัวคุย Why you chop my คุยเด้
นี่มึงอย่าซุกกูได้ไหมสติ๊ก please don't ซุก me
So not chop my หัวคุยแข็ง
ตานายแบบสติ๊ก I really นาย you
กดกู
สติ๊ก ว้ายกูอุกอัง My God นั่งอยู่จังซี่แม่กอดกูกอดกูกอดกูยังซี่มึงจะให้กูกอดมึงทำไม
Because you not got กู
Oh my God โอ้ยกูอุกอัง
จับกูก็
เบิ้งอีกแล้ว กอดกูกอดกู จุบกู จุบกู กอดกูอยู่จังซี่แหละ บักฮาเนี่ยแม่
So what? And สังกู You forget about that, eh?
สติ๊กมึงไปไกลๆไป
<laughs> I'm kidding.
ไป มึงไม่ต้องไล่สดกับกูก็ได้แหละไปไปพุ่นพุ่น
No, okay. Okay, กูเบิ่งเฉยๆ
ไป
มึงบอกก่อน
มึงจะไปใส่ก็ไปไป
กดกู
โอ้กูนายแฮง
Okay, enough. เอ้ย ว้าวว้าวว้าวอะไรเด้ ว้าวก่อน
ไปตำบักหุ่งให้กูกินหุ่นไป กูนายแบบสติ๊กสูกูนายแฮงนายแบบสติ๊กนายมาก
กูกินบักมีอีกนิดหน่อย
นายแฮง กอดกูจุบกูกอดกู
ฟังกู
จุบกูอยู่จังสี่แหมกลัวแมนกับแก่ถึกไฟใหม่ อีหลีค่ะ กอดกูจุบกู บัก หามึงนี่ มาเด้อกินบักมี่อันนี้เขาเอิ้นว่าบักมี่ you know I will สอน you to take off ในบักมี่ This is ในบักมี่เอาดู
ฮะ
ในบักมี่
อืม นายบักมี
ในบักมี่
นายบักมี
อันนี้ในบักซีดา
อ๋อ นายเอียง
ในบักซีดามีมีดน้อยป่ะจ๊ะเขามีดน้อยนะจ๊ะ
Is that good guy?
อันนี้นี่
Mm.
ไหนบักมี เม็ดบักมีนะคะมุเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ ผัวคอยบ่ค่อยกอด อุ้ยอย่าสิอยากให้กอดเถอะคันสิกอดดูซ้ำคือจังบักสติ๊กแล้วอย่าสิให้กอด หนหวยค่ะ I really หนหวย when you really want to กอด me a lot มึงเข้าใจบ่
Got go.
สติ๊กกูสิเอาบักมีนี่ฟาดหน้ามึงเด้เอาอีหลีค่ะมุเจ้าขา หนหวยเด้นี่ โมเมนต์ว่าบ่หนหวยเด้ มันอันนี้คักโพดแหม บักสติ๊กนี่แหม
I want the back me, but the noi. So back me noi de. Not too big.
เป็นตะนายมันแห้งบักห้านี่ เป็นตะนายอีหลีนะคะมุเจ้าค่ะเอามาค่ะกินน้ำกัน มามีวันนี้เราไปซื้อมากิโลละเท่าไหร่นะคะ
100ค่ะ
กิโลละ100แมงนี่คือเพลงแท้กิโลละ100อันแกะแล้วอันยังบ่แกะกิโลจากบาท200
ไม่
<laughs> สวัสดีค่ะมือเจ้าค่ะสวัสดีค่ะนั่งบีนั่งแกะแบบมีไปเล่นๆไปยังสี่แหละเนาะเออเนาะกระจักสิเบาอีหยังเนาะ เบาเล่นเบาหัวไปน้ำกันยังสี่แหละค่ะมือเจ้าขาเดี๋ยวสีซีเรียสเด้อ สบายดี สบายดี สบายดีบีแอนสติ๊กคุณเลสวัสดีค่ะ มาเด้อแม่ยายสีแล้วบ่มักบักมีกระสร้างค่ะ ไอสติ๊กมาก แม่ยายสีแล้วกินบ่เป็นเนาะค่ะแล้วเฒ่าแล้ว เนาะอย่างมันติดมือเพิ่นค่ะมือเจ้าเนาะ
อเมริกาโน่สูตรไม่มีน้ำตาล
เออเนี่ยค่ะ
ผสมอาราบิก้า ชงง่าย ละลายได้ในน้ำเย็น
โกโก้กูก็คือกันแหละโกโก้ ละลายได้ในน้ำเย็น
อันนี้โก
อีกแล้วนะสติ๊ก
No ให้โก
เอาอย่าง
ทิชชู่ บอกกดโก
ว่าจังไหนคะมุเจ้าขา
บอกให้โก
อย่าง นี่
That's all.
อีหยัง กูสิต้มไนบักมีไปกิน ต้มในบักมีกินนะคะคุณเจ้าดีปะ จับ จับ เออ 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 นี่แกะ เฮ็ดขนมหวานเนาะขนุนลอยแก้วมันมีไหมอ่ะเขาทำยังไงอ่ะ
I hurt my legs.
นั่งบีอยากเห็ดเนาะ It's drop
ให้กู
เอาอย่าง
อันนี้ Give me.
ให้กูว่าสั่นเว้าบ่ม่วนสติ๊ก you talk บ่ดี ให้ผมครับเว้าดีๆดู ให้ผมครับ
Why taste is different?
ฮะ
Taste is different.
อันนี้ how is not too sweet?
I don't know.
อันนี้บ่ค่อยแซ่บหวาหรือจังใดเยอะ สติ๊กคือว่ารสชาติบ่คือกันเดี๋ยวนั้นบีซิมมังก่อน ว่าอันนี้แซ่บ หวานมะ อันนี้ better.
You think?
Yeah. บ่มักบ่
Yeah, like.
ว่าอันนี้แซ่บแซ่บ หวานเหมือนทีฉันเลย
Why is stuck?
หืม
It's stuck on your phone. It's stuck.
เนี่ย สะดุดไหมคะ I watch you too every day สนุกมากขอบคุณหลายๆค่ะ อยากเบิ่งลูกนางบีเอื้อยน้องวันสิเบิ่งลูกนางบีได้จังใดลูกนางบีบ่ได้อยู่กับนางบีแม่เอื้อย ลูกนางบีบ่ได้อยู่กับนางบีแม่เอื้อย สิเบิ่งจังใดเบิ่งได้แต่ในรูปนั่นตัวไปเบิ่งเอาในรูปไป เคยเห็นบ่นางบีอันโพสต์ลงในรูปแล้วเด้ พี่บีลง TikTok บ่อยๆนะคุณสุรัตสาแม่นบ่สุรสา ตั้งบีก็ลงซุมือนะคะ TikTok ลงซุมือมือละคลิป2คลิปแน่จังซี่แหมแล้วแต่อารมณ์ค่ะ แล้วแต่ความยุ่งยากนะคะ หมอยแตดของนางบีในแต่ละวันนั่นแหละค่ะ ในแต่ละมือนะคะ ความยุ่งยาก มึงนั่งคือคนเบิดอะไรตายอยากสิตายแท้บักฮานี่
อะไร
My God you sit like a someone that will ตายเด้
ให้ เออ
เฮ้ยหยัง มันแมนบ่ล่ะ เออ หาแต่แนวมาให้กินอยากทำว่าสันคุณผัดว่า อ่ะเอาก็กินนำกันจังซี่แหละ แม่ยายบี เจ้าคือมักกินคือข่อย ข่อยมักกินบักซีดาได้เจ้ามักกินหยัง
กินก้อย
<laughs> บักซีดานั่งอยู่ข้างหลังนี่ไหม
กินก้อยผู้ใด
ฮะ
กินก้อยผู้ใด
กูบ่ได้ว่ากินโคยบักฮากูบอกว่ากินบักสีดา I say บักสีดา I not say about หัวโคยแก มึงจะสิมั่วหลายบักสติก ไอ้บ้าอันนี้แซ่บๆเลย
ให้กู
ให้กู บอกว่ามวน
ให้ผม
ตาแสบคัก หวาน อันนี้หวาน อันนี้หวานหวาน เนี่ย เนาะ รักพี่บีมากมาฮะคุณเมษาขอบคุณหลายๆค่ะ ไอสติ๊กยูถอดแหวนให้ไอหน่อยเร็ว เร็วๆ
But my finger dirty.
ติด ติดปักมีมานี่ยากเลยเดี๋ยวนี้แหวนมึงก็ได้
Where's the wet tissue?
แมงนี่ยากอีหลีแล้วตอนนี้ อู้ อู้มันคือยากอีหลีแล้ว ตอนนี้
My God.
กูโยนถิ่มก็ได้แหละสติ๊ก
อือฮึ กูสิให้มึงได้เด้อ
เออคันได้ซื้อยังให้กูแล้วท่วงเธอหนาเธอหลังมึงจะซื้อยังให้กูเด้อ
ฮะ
มึงก็ต้องซื้อยังให้กูเด้อ my god
อันนี้ด้วย
กูซื้อให้มึงเด้อภาษานาฬิกามึงคือกันนี่กูสิถอดทิมแมงให้เบิดกูถอดขายกูบ่ถอดทิม
นาฬิกาตลาดเด้
นาฬิกาตลาดนั่นแหละ มึงไปซื้อของปลอมมาให้กูเป็นบ่นะ
อืม
มึงจำได้บ่ว่าแหวนกูใส่หยัง
Not put together.
You remember my size of the ring?
It's scratch.
กูถามว่ามึงจำไส้กูได้บ่
อืม
ใส่หยัง
42 42
42แมงตีแหวนนิ้วผู้ใดนิ้วเด็กน้อยสันตินิ้ว42ฮอดปานนั้นน่ะ
40หืม
ใหญ่สเม็ดแตดกูนั่นตัวขัดว่าใส่40น่ะ ไม่รู้หีรู้แตดอะไรเลยสติ๊ก really you don't know he don't know แตด anything at all.
What size? 46? 40?
64อันนั้นใส่หัวโค้ยมึง
Oh.
จำนี่ยังบ่เคยได้ค่ะ อะไรที่เกี่ยวกับนางบีไอ้สติ๊กจำไม่เคยได้หรอกค่ะ
36? What? I don't remember.
นั่นมึงกับจังสี่แหละ มึงบ่เคยจำยังของกูได้
Huh?
I'm sad.
Tell me.
มันเป็นตาน้อยใจบ่ละจ้ามือ เจ้าจ้า
Yeah, it's 32 or something.
32 แมงตีนิ้วผู้ใดสีน้อยแบบนั้น นิ้วเด็กแรกเกิดตัว32น่ะ
29? 29? ฮะ
อิหยัง
29?
สติ๊กมันไม่มี it's too small.
So what? 42?
49จำยังเกี่ยวกับชีวิตกูบ่เคยได้ดอก You never remember anything about me.
I remember ไอ้ห่านี่
มึงจำมาจากไหน เอา
Huh?
มึงจำได้ว่าอีหยังแน่ เอา
But ask me the question.
เอามึงจำอีหยังได้แน่ เอา
Ask me question.
เอาโอเคค่ะมุเจ้าขาเดี๋ยวมีจะถามมันนะคะเอาโอเคจังมีจะถามค่ะว่าบักสติ๊กจำอีหยังเกี่ยวกับนังบีได้แน่
Okay.
The day that we met, the first day that we met. เออ เอา
<laughs>
เอา เอาบักสติ๊กสิจำได้บ่เอา
You remember?
เออ I remember every fucking moment.
Oh my God.
เออ
You don't.
Oh my God.
Okay, wait. It's
อ๋อแม่งนี่ขนาดวันแรกที่เจอกันนะคะ
Wait, I came back in August 12.
บาทนี้
All right. What day?
โอ้บาทนี้
12 August.
My God จำฮอด
No, September.
แม่งนี่เอาบาทนี้
Okay, say. In August, I think.
<laughs> จำฮอดวันเดือนปีว่า
See, you don't even know.
ได้
You don't know.
มึงอย่าสิมาว่ากูจำอย่างบ่ได้นะกูสิทุบหน้ามึงเด้
Say? Say. What day? ที่มึงบอก
เบิ้งบอกมันบอกว่ากูบ่ฮู้ว่าซั่นบอกว่ากูบ่ฮู้ว่าซั่น
So what day?
กูอยากฮู้ว่ามึงจำได้ Say again.
12 August.
บักสติ๊กบอกว่า12สิงหา
Oh, EC C
วันที่หยังเอาวันที่นะมึงบอกว่าบ่ฮู้แล้วเอา
Melo. I don't. I know it's in August, but I don't know the date. Eh? So tell me.
เออ I not gonna tell you yet.
Because you don't know.
บอกภาคกูบ่แม่นมึงเด้กูจังสิบ่ฮู้
มึงบอก Okay,
เห็นไหมมึงอ่ะเห็นบ่เคยเห็นคุณค่าของกู
over question.
No, it's not done yet, this one.
I don't know, I said.
ไม่เคยจำอะไรเกี่ยวกับกูได้เลย
Okay, let me check on โทรศัพท์ก่อน
บ่ต้องพี่วีประเทศของไอสติกมีบักมีบอค่ะ
Okay.
จำไม่ได้ค่ะ วันแรกที่เจอกันบักสติ๊กจำไม่ได้ค่ะ ว่าเจอกันวันที่เท่าไหร่ I give you one more chance.
No, I don't know.
กูนานนาน้อยใจ เลย
I don't know. It's too long.
It's not fucking too long, even it's